eBay สามารถสร้างหลักแสนได้จริงไหม วันนี้ผมมีลูกศิษย์ตัวอย่างนะครับ ที่ขายของเพียงชิ้นเดียวบน eBay นะครับ ขายได้ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับ ถ้าคิดเป็นบาทไทยก็คือประมาณ สี่หมื่น บาทนะเก่งมากๆเลยขอชื่นชมนะครับ เขาขายอะไรนะครับ ก็ผมต้องบอกเลยนะครับว่าการขายสินค้าบน eBay เนี่ย ถ้าเราเลือกขาย Niche Market นะครับ ก็คือสินค้าที่มีคนขายน้อยแต่ความต้องการสูงนะครับ ถ้ามีคนขายน้อยเนี่ยแสดงว่าเราคู่แข่งน้อยเช่นกันนะครับ แล้วคู่แข่งน้อยเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดราคาได้สูงๆเช่นกัน และที่สำคัญนะครับ สินค้าชิ้นนี้ก็เป็นที่ต้องการของลูกค้าด้วย เห็นไหมครับว่าถ้าเราขายสินค้าบน eBay ที่เป็น Niche Market เนี่ยเราก็จะได้กำไรเพียงชิ้นเดียวเนี่ยอยู่ได้ทั้งเดือนเลยนะครับ เพราะว่าต้นทุนของนักเรียนท่านนี้หลักพันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับอยากจะหาสินค้าที่ต้นทุนต่ำทำกำไรได้สูงแบบนี้อีก ผมมีคอร์สเรียนนะครับ ทั้งคอร์สเรียนออนไลน์ แล้วก็คอร์สเรียนตัวต่อตัว ทั้งสองคอร์สกำลังมีโปรโมชั่นลดราคาพิเศษนะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจทักมาที่ ไลน์ แอดได้เลยครับ